สวัสดีครับ อยู่ผมเทมสภกิจนะฮะกับ Nine Entertain Night Live นะครับในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะ2-3 วันนะครับฝนอาจจะตกหนักในบางพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยก็รักษาสุขภาพแล้วก็ขับรถระมัดระวังด้วยละกันนะครับเอาละข่าวบันเทิงของเรายังมีแน่นเอียดฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรื่องแรกก็แซ่บเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องราวดราม่านะฮะที่ไม่จบไม่สิ้นทั้งทีนะฮะกับคู่ของไม้พิรัตน์นะครับแล้วก็ซาร่าคาซิงกินีนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทั้งคู่ แต่กลับเป็นเรื่องของแม่บุ๋มปนัดดาครับกับซาร่านะครับเพราะอะไรหรอนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยได้ยินมาแว่วๆนะครับว่าทางซาร่าเนี่ยจะฟ้องแม่บุ๋มครับ
ทำเอาแม่บุ๋มปนัดดาถึงกับงงไปเลยจ้า ก็เมื่อวันก่อนไปนั่งทำหน้าที่พิธีกรเฉพาะกิจในรายการดังฝั่งอโศก สัมภาษณ์คุณแม่ยังสาวซาร่าคาซิงกินีถึงเรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับอนุญาตจากซาร่าให้ตนไปสัมภาษณ์ แต่จู่ๆก็ได้ข่าวมาว่าซาร่าเตรียมจะฟ้องตัวเอง งานนี้เจ้าตัวเผยในรายการตกมันบันเทิงว่า พอได้ทราบข่าวก็รู้สึกงงๆ แต่สำหรับตนคิดว่าได้ทำหน้าที่พิธีกรอย่างดีที่สุดแล้ว และไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร ถ้าจะฟ้องจริงก็คงเป็นสิทธิ์ของซาร่าค่ะ
ตามนิสัยบุ๋มอะบุ๋มก็ต้องสัมภาษณ์ในสิ่งที่ประชาชนอยากรู้
ถูกต้อง
นิสัยบุ๋มนะบุ๋มจะชอบวางตัวเองเป็นคนดู
อืม
มากกว่าการเป็นพิธีกร
ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็อยากรู้ว่าคนดูอยากรู้อะไรท่านไม่ได้เรียกว่าประเด็นใหม่หรอกแต่เป็นประเด็นที่บุ๋มว่า
โลก Social เขาพูดกันอยู่แล้ว
ในโลกโซเชียลมันเขียนกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยอยากรู้ว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริงก็จบอ่ะ
อืม อืมอืม
คือเขามีสิทธิ์ที่จะพูดหรือเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบก็ได้ถูกไหม
ถูกต้อง
ค่ะ
เราก็ไม่ได้บังคับเขาแต่ที่งงก็คือว่ากลับกลายว่าอีกวันหนึ่งพี่บอยก็มาสรุปประเด็นของซาร่าแล้วก็พี่บอยก็พูดว่าซาร่าจะฟ้อง
นี่ไง
คนที่ด่าและฟ้องมีบุ๋มปนัดดารวมอยู่ในนั้นด้วยซึ่งบุ๋มก็ยืนอยู่ข้างๆพี่บอยอยู่อีกเวทีหนึ่งบุ๋มก็
ไม่จะฟ้องได้ยังไง
ฮะ
ฟ้องบุ๋มทำไมบุ๋มทำหน้าที่พิธีกร
ถูกต้อง
ถ้าบุ๋มไปเขียนด่าเขาสิอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นมาอีกแบบนึงถ้าซาร่าฟ้องดิฉันจริงก็คงเป็นกรณีแรกที่แขกรับเชิญฟ้อง
ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง ถูกต้อง
เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจัดรายการหรือที่บุ๋มจัดรายการพวก Hard Talk เนี่ยนะคะเวลาบุ๋มสัมภาษณ์แขกรับเชิญและคู่กรณีของแขกรับเชิญนั่นต่างหากที่ไม่ได้มาออกรายการ
ถึงจะเป็นถูกต้อง
ถึงจะมีการฟ้อง แต่กลับกลายว่านี่คือถ้าซาร่าฟ้องจริงก็คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาแหละหรือในชีวิตของพิธีกร
ไม่ได้อะคือแพทมองว่า
ที่แขกรับเชิญฟ้อง เอาเหอะไม่ใช่คดีแรกในชีวิตฉันละ
เนี่ยกำลัง
ส่วนที่บรรดาชาวเน็ตคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในทางหยาบคายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แววว่าทางซาร่าก็เตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องอีกด้วยค่ะ
ในขณะที่ไมค์พิรัตน์นะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Instagram ส่วนตัวนะครับได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะครับว่าเราไม่ต้องมีแผนหรอกนะครับบางครั้งเนี่ยก็แค่ต้องหายใจ เชื่อมั่นปล่อยวางแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะครับนี่จากรูปเลยนะฮะโอ้โหยังไงก็ขอให้เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยจบลงด้วยดีนะครับจะได้ happy กันทุกฝ่ายเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไปกันต่อดีกว่านะฮะกับนักแสดงหนุ่มนะครับอย่างพี่นิวชัยพลนะครับคนนี้เนี่ยก็เห็นหน้าเห็นตาเห็นผลงานมานะฮะแป๊บๆเนี่ยพี่นิวอยู่ในวงการเนี่ยมา14 ปีแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นนักแสดงอิสระนะครับแต่ด้วยความที่บางงานเนี่ยดูเป็นไม่ค่อยมีกระแสสักเท่าไหร่นะครับเลยถูกเมาส์ฮะว่าเป็นพระเอกตกกระป๋องนะครับแล้วก็เรื่องอะไรครับที่ทำให้พี่นิวเนี่ยถึงขั้นเกือบหมดไฟในการทำงานครับ
โลดแล่นในวงการบันเทิงมาถึง 14 ปี ผ่านมาหมดแล้วทั้งงานโฆษณางานละครงานหนัง หรือแม้แต่กระทั่งงานพิธีกรทำเอานักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยเบลเยียม นิวชัยพลยอมรับตรงๆว่าเคยเกือบหมดไฟถึงขั้นเบื่อวงการเพราะความติสของตัวเองมาแล้วค่ะ
มีความเบื่อบ้างเซ็งบ้างก็ยอมรับว่ามี ถ้าไม่มีก็โกหกไม่เคยถึงจุดอิ่มตัว แต่มีจุดเบื่อ จุดที่หมดไฟเริ่มมอดๆเนี่ยมี ตอนนั้นอาจจะทำงานหลายเรื่องพร้อมกัน แล้วก็เหนื่อยด้วย แล้วก็เหมือนแบบ แต่ก่อนเขาว่าผมติดแบบเลือกรับนู่นรับนี่ตามใจตัวเอง เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ อยากจะทำงานอะไรเนี่ย ผมอยากเลือกในสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุด โชคดีตรงที่ทุกๆ ช่วงเวลาเนี่ย เรามีสิ่งมาจุดไฟให้เราตลอด พอมีอะไรกลับมาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรคำพูดจากคนบางคนที่เราเคารพอย่างหม่อมน้อย หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถพัดไฟ ให้ลุกขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง
หลังเปลี่ยนมุมมองการทำงานหนุ่มนิวก็ค้นพบว่างานในวงการก็คือสิ่งที่เขารัก เพราะอาชีพนักแสดงเมื่อเปลี่ยนกองละครเรื่องใหม่ก็เหมือนได้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆทำให้ไม่ซ้ำซากจำเจ ส่วนที่ยุคนี้มีนักแสดงแจ้งเกิดตลอดเวลานั้น เจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นเพราะหมั่นพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ผมไม่เคยคิดว่าผมต้องไป ชิงดีชิงเด่น หรือว่าเฮ้ยต้องเป็นที่หนึ่งหรือเป็นอะไรผมไม่ได้อยากดังล้นฟ้าอะไรเงี้ยผมแค่อยากทำให้ ความฝันของผมเป็นจริงนั่นคือการเป็นนักแสดง แล้วก็อยากจะทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนั่นก็คือการแสดงเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุด ผมดีใจนะที่คนจะชมผมว่าเฮ้ยเรื่องนี้หล่อเรื่องนี้ดูดี แต่ผมจะดีใจมากกว่าถ้าคนบอกว่าเฮ้ย คุณคือคนนั้น มันไม่มีจุดสูงสุดอะนักแสดง มันถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอด
นอกจากนั้นนิวก็ยังเตรียมวางแผนอนาคต โดยขอเก็บประสบการณ์เบื้องหน้าอีกสัก 10 ปี ก่อนจะขยับไปลองงานเบื้องหลังทางด้านการกำกับต่อไปค่ะ
โหพี่นิวพูดถูกจริงๆครับเวลาที่เราได้รับบทบาทอะไรในละครนะครับเมื่อมีคนชมว่าเฮ้ยคุณเข้าถึงบทตัวละครตัวนี้จังเลยเนี่ยโหมันจะรู้สึกดีมากๆจริงๆนะฮะซึ่งต้องบอกนะฮะนอกจากละครหรือว่าผลงานต่างๆแล้วก็มีเป็นยูทูบเบอร์ด้วยไปติดตามพี่นิวกันด้วยนะครับไปต่อดีกว่านะฮะกับวงการลูกทุ่งครับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามครับต้องบอกว่าโควิดทำพิษจริงๆฮะเพราะอยู่บ้านเนาะก็ทำกิจกรรมที่บ้านนะครับแต่มันก็ต้องกินกินนอนนอนทำให้น้ำหนักเนี่ยขึ้นหลายสิบกิโลเลยนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยน้ำหนักก็ลดลงไปหลายกิโลเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของสุขภาพกับเสียงเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันฮะเห็นว่าพี่ยิ่งยงแบบร้องเพลงเจ้าๆแบบนี้นะฮะแต่ใครจะไปรู้ครับว่า ยิ่งยงเนี่ยนะฮะเขาได้ป่วยบริเวณสายเสียงครับ
ทำเอานักร้องสายฮายิ่งยงยอดบัวงามถึงกับยกมือท่วมหัวขอใช้บุญเก่าที่เคยทำมาทั้งชีวิต ช่วยให้ปัญหาสุขภาพไม่มีอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้ เพราะ 2 เดือนก่อนแพทย์ตรวจพบความผิดปกติของฝาปิดกล่องเสียงที่ทำงานไม่สัมพันธ์กัน ซ้ำยังมีอาการบวมแล้วก็เสียงแหบ ซึ่งหากปล่อยไว้นานอาจส่งผลทำให้เกิดเนื้องอกบริเวณสายเสียงได้ค่ะ
พี่นั่งสวดมนต์ในเตียงเลยนะคือนอนคือตอนเย็นนะไปนอนที่โรงพยาบาล พอนอนโรงพยาบาลก็ คุณหมอก็ คุณบอกว่าคุณยิ่งยงวันนี้จะฉีดสีนะทีซีสแกน เราก็เอาละ ก็ภาวนาว่าเราทำบุญมาเยอะเราทำบุญทำดีเยอะก็อย่าเป็นอะไรเลยมันจะเป็นตัวระบบปิดเปิดมันมีปัญหาคืออีกข้างบวมอีกข้างไม่บวม คือมัน delay อีกข้าง delay มากเลยมันเหมือนเสียงพี่พูดเงี้ยเนี่ยตัวนี้ต้องปิดพร้อมกันใช่ไหมปื๊ดตึ๊ดเงี้ยนี่มันไปปิด เงี้ยปิดช่องเสียงเลยอ่ะคุณหมอตอนแรกก็คุณหมอบอกให้ทีซีสแกนกลัวจะเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ย ก็คุณหมอก็บอกว่าคุณยิ่งยงดีใจด้วยนะไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นแค่ตัวนั้นอย่างเดียวจริงๆแล้วก็ไปเช็คไปอะไรก็กินยาคุณหมออยู่ตอนนี้
ส่วนความคืบหน้าการปฏิวัติหุ่นให้กลับมามั่นใจตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา นักร้องคนดังบอกว่าเน้นการควบคุมอาหาร งดทานน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์รวมถึงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้ปัจจุบันน้ำหนักลดไปกว่า 10 กิโลแล้วล่ะค่ะ
น้ำหนักตอนนั้นชั่งน้ำหนัก 67.8 สูง 160 นะสูง 160 น้ำหนัก 67.8 วันนี้เหลือ 56.3 คือผมเป็นคนที่คิดบวกเสมอว่าอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ ทุกๆคนใน หลายๆเรื่อง อย่างวันนี้ผมสร้างเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการลดหุ่นได้ ก็ทุกคนก็เฮ้ยยิ่งยงลดจังเลยทำไมทำอะไรมา คืออยากให้คนถามอยากให้คนทัก
แม้ตัวเลขน้ำหนักจะลดลงไปที่พอใจแล้ว แต่ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ
แหมต้องบอกว่าถ้าพูดถึงคนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะเวลาแบบว่าป่วยเนี่ยนะครับแล้วออกงานเนี่ยมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่หรือบางทีป่วยจนต้องลางานอีกโอ้โหน่าสงสารนะครับคนในวงการบันเทิงที่ป่วยแล้วตอนนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะไปที่อีกหนึ่งท่านครับคุณป้าน้ำเงินบุญหนักครับคนนี้เนี่ยอายุก็ปาไป80แล้วนะฮะแต่สุขภาพร่างกายเนี่ย แข็งแรงมากเลยนะครับยังมีแรงในการเล่นละครให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเมื่อพูดถึงละครแล้วนะฮะท่านก็ได้ชมนักแสดงหลายคนเลยนะฮะโดยเฉพาะเจมส์มานะครับแล้วได้เล่าถึงนะฮะเรื่องของเคล็ดลับการแสดงที่ทำให้แฟนๆเนี่ยชื่นชมมาตลอดครับ
คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง 64 ปี ทุกวันนี้ก็ยังคงเห็นผลงานของนักแสดงอาวุโส น้ำเงินบุญหนักวัย 80 ปีอยู่เสมอค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเคยคิดจะหยุดพักงานในวงการ แต่ยังมีผู้จัดละครติดต่อมาให้เล่นอยู่เรื่อยๆ ก็เลยทำให้ตนมีงานละครต่อเนื่อง อีกทั้งตนก็ไม่เคยเลือกบทด้วยละค่ะ ส่วนบทละครที่เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินเรื่อง แต่น้ำเงินบุญหนักย้ำว่าการท่องจำนั้นไม่เท่ากับการทำความเข้าใจกับตัวละคร แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ทำค่ะ
เราอย่าไปนึกว่าเราเล่นละครสิลูกนึกว่าเนี่ยเราคือตัวนี้แหละแล้วมันก็จะออกความรู้สึกไปเองเขาบอกป้าเล่นไปอย่างนี้นะเป็นคนจิตใจดีนะเราก็อ่านบทให้เข้าใจพอเข้าใจเสร็จแล้วเราก็ยึดมั่นเอาวิญญาณของไอ้ ที่เราแสดงออกไปเล่นเกินเลยไปบ้างไปเพิ่มบทให้เขาซะแล้วมันเป็นไปตามอารมณ์ของเราที่มันไปแต่ว่าผู้กำกับก็บอกได้เลยมันเข้ากับเรื่องพอดีเลยตอนนี้ป้าอายุมากแล้วไงลูก ที่ ผู้จัดละครเขาคงไม่ให้คนที่อายุมากๆเล่นหรอกอย่างมากก็ออกไปเป็นตัว ยายบ้างย่าบ้าง แม่บ้างแก่ๆเขาก็จ้างให้เล่นนิดๆหน่อยๆพอเราก็มีความสุขคือ ใจป้าชอบอยู่แล้วเราเป็นนักแสดงนะลูกมันเบื้องบนได้พรสวรรค์เรามา
จากประสบการณ์ที่ทำงานในวงการมานานกว่า 6 ทศวรรษ น้ำเงินบุญหนักเผยว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกรุ่น พร้อมยังเอ่ยปากชมพระเอกรุ่นหลานอย่างเจมส์มาที่เคยร่วมงานกันเมื่อ 2 ปีก่อนว่าเป็นอีกคนที่มีความสามารถค่ะ
เจมมาเนี่ยเล่นกับป้าเลยป้าเล่นเป็นอาม่า พูดภาษาจริงอ่ะพูดไทยใหม่ชักอ่ะเล่นกับเขาใช่ไหม ก็ไปกันได้ป้าชื่นชมเขานะไอ้หนูเจมมาเนี่ยเขาเก่งมากเลยเขาเก่งมากเลยเขาเล่นได้แบบว่า บทชีวิตก็เขาก็เล่นได้อ่ะบางทีแววตาเขาแล้วน้ำตาเขา ซึมออกเลยนะเก่งว่าเด็กคนนี้แต่ว่าป้าก็ชื่นชมทุกคนนะลูกรักเหมือนลูกๆหลานๆทุกคนน่ะก็ดีหมดทุกคนทุกคนเห็นป้าก็แม่แม่หวัดดีแม่เขาก็รักแม่แม่ก็รักเขา
นอกจากงานเบื้องหน้าที่ใส่ใจเต็มร้อย น้ำเงินบุญหนักยังคำนึงถึงคนเบื้องหลังอยู่เสมอ แม้บางครั้งป่วยแต่จะฝืนไปกองถ่าย เพราะไม่อยากให้กระทบกับคนจำนวนมากนั่นเองค่ะ
ไปต่อที่คุณพ่อเชนธนานะครับกับการแบ่งเวลานะฮะในการดูแลครอบครัวนะครับแล้วก็ธุรกิจพันล้านของเขานะครับรวมถึงความรู้สึกนะครับที่หลังจากได้เห็นข่าวนะฮะว่าคุณครูเนี่ยทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบาลครับ
เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อที่เมื่อเห็นภาพข่าวคุณครูทำร้ายเด็กตัวเล็กๆก็อดที่จะสะเทือนใจไม่ได้ค่ะ เพราะน้องสเปซลูกชายวัยเกือบ2 ขวบของคุณพ่อหน้าเด็กเชนธนา ตอนนี้เข้าเรียนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลนั่นเองค่ะ
โอ้ห่วงอยู่แล้วคือเหมือนแบบว่าหลอนเลยนะกับภรรยาอย่างเงี้ยเวลาแบบบางทีลูกช้ำกลับมาจากโรงเรียนเงี้ยแล้วก็หลอนไปเลยแต่จริงๆเขาก็แบบว่าบางทีก็ตามภาษาเด็กอ่ะแต่เราก็ต้องเป็นห่วงมีทีนึงแบบว่าเลือดซิบๆมาตรงนี้เลยแต่กลายเป็นว่าเหมือนไปจับต้นไม้แล้วมันบาดมืออะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเรื่องที่แพนิคกันผมว่าพ่อแม่ทั่วประเทศคงเป็นอ่ะช่วงเนี้ย
คือต้องมีแอบเช็คก็โทรไปถามคุณครูไหมว่า
ไม่ถึงขั้นเช็คแต่ก็จะบอกเขาตรงๆว่าเนี่ยมันมีแผลกลับมาบ้านนะอะไรเงี้ยเขาก็จะระวังในส่วนของโรงเรียนที่เราเลือกให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจเลือกแล้วก็ มันก็จองมานานด้วยอะไรด้วยผมคิดว่ามันก็น่าจะยังอยู่ใน standard อะไรเงี้ย
ส่วนช่วงหลังที่เห็นคุณพ่อเชนคลำเคร่งกับการลุยธุรกิจเพื่อหวังฟันรายได้ทะลุ 2,000 ล้านในปีนี้ รวมถึงยังแบ่งเวลาให้ลูกชายตัวน้อยทั้งไปรับไปส่งที่โรงเรียน พาลูกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนั้น แม้จะหนักจะเหนื่อย แต่ว่าแฮปปี้ที่ได้ทำสิ่งที่รักควบคู่กันอย่างมีความสุขค่ะ
เดี๋ยวนี้พอผม6 โมงเย็นปุ๊บก็ shutdown กินข้าวที่บ้านก่อนลูกแหละมันก็จะมีจังหวะที่แบบก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ๆมาช่วยบริหารด้วยอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็มีความสุขนะแต่เหนื่อยนะยอมรับเลยบางทีเนี่ยเห็นลูกแล้วแบบกล้ามเนื้อเกร็งเลยเพราะว่าต้องอุ้มเขาไงเขายังบางทีเขาแบบอ้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าฟิตเนสอะไรให้เต็มที่ไปพอมีลูกปุ๊บมันกลายเป็นอีก mission หนึ่งที่เราต้องดูแลเขาอะไรเงี้ย
สำหรับแผนการบวชครั้งที่ 3 ในช่วงสิ้นปี คุณพ่อยังหนุ่มวางแผนเคลียร์งานต่างๆไว้หมดแล้ว คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกลางเดือนธันวาคม แต่ยังคงต้องหาฤกษ์ดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Nine Entertain นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยกับ Nine Entertain นะครับ พรุ่งนี้ครับ มาติดตามข่าวของโป๊บธนวัฒน์นะครับ แล้วก็เต๋อฉันทวิทย์ได้นะครับ กับรายการ Nine Entertain 11 นาฬิกานะครับ ขอบคุณชุดพิธีกรของทีมครับมอร์แกนออมครับราตรีสวัสดิ์ฮะ